เกมการแข่งขันครับผม Dota ทูครับ Alliance ปะทะทางด้านของไวกิ้งครับผม
And here's a fortification from Radiant.
วางครับผมด้านของเพลกวอลแล้วนี่ครับ เวฟผ่านมาช็อตยัดต่อแล้วคุณด้าเบชีเข้าไปบอกใส่ด้านของแฮสเกตครับเรียบร้อยฮะ
Dire structures are fortified.
เฟิร์สบัตมาครับ หนึ่งศูนย์ครับผมทางด้านของไวกิ้งฮะ ลีน่าผมมีช็อตผมก็จะหนักจะเต็มเลยทีเดียวฮะ ทางด้านตัวของฝั่งเซริเลียผมก็จัดการแฮนสเกตมา ในด้านบนครับ ผ่านเวฟกันไปแล้วคุณหน้าเบชีดอัดไว้จับยกแล้วต่อฮะมีเคลือบให้ครับแล้วโคโนป่ามาครับตีใส่หน้านิโกตายครับเบเลตไวครับฟาดยังมาต่อที่ด้านของ เอฟ จี เอ จี ไม่รอดวันนั้นก็เทลซัดยัดลงไว้ฮะลิม ลิมครับผม ตีเคาะยังมาต่ออีกทีแล้วก็รีโลเคตกันไปฮะ วายกับด้านของไอโอฮะ
Radiant just fortified. Own it!
ตามตีไว้ ผมด้านล่างนี้ก็เรามีครับจัดการเอสโสสตาร์ทไปครับดาวเทล
Look at Dire's bottom tower.
เรดไฟเยอะต่อครับทางด้านของอารามิดได้ไอโอครับ ลิงคิวไปฮะ อารามิสกับบูมครับพามาแล้วก็รีโลเคตเปิดเข้ามาย้ำต่ออีกทีฮะ
Here, top tower.
ใส่หนักจะเต็มหรือเปล่าเลยทางด้านนี้ก็เป้กันไปผมรับเจอวางอันลงไว้ดราเจอร์ครับในฟอร์สเมนเดิน เดินดึงดึงย้ำย้ำต่อยังไงดีครับเลือดจะเด้งมาได้บอลแล้วยืนแทงทนกันได้เหมือนเดิมฮะ
Radiant's top tower is under
สุนิชาตอนนี้ก็ถอยครับ ด้านดากอนไนซันดากอนเทลอัดย้ำต่อครับ ลิม อารามิสวาร์ปกลับได้ไม่เข้าไปเอ็กโคสแลมไปไม่ถึงครับ เพรกวอร์ดวางลงไปผม อัดหนักย้ำต่ออีกทีฮะ ดากอนเทลเปิดมา และหยอดเรื่องของเพียวเฟรมได้แชทกระโดดถอยออกไปฮะ พอเจนปาดผ่านเข้ามายังต่อตัวของฝั่งเซเลรีครับเรียบร้อยฮะ โดนย้อนถอยออกครับ ทางด้านตรงของชาชีดไปครับ ตัวทางด้านอารามิดวาร์ปกลับได้มาดากอนเทลสตันครับปิดฝันไปครับผมยอดเพียวเฟรมเยอะต่อเรียบร้อยครับอารามิดตายฮะ สองต่อห้าก็ตอนนี้เฮ้ย สกอร์สองต่อห้าจริงเหรอฮะสิบหกนาทีแล้วนะ บ้าบอที่สุดครับผมดาวเรนเจอร์ ฆ่าเวนอม
Dire's bottom tower is under attack.
ฆ่าฮะ ในนอกนั้น ห้า คิวก็ใน สิบหก นาทีครับเงินนำอยู่ สอง เค ฮะ นี่เหนียวกันมากครับผม
And over here, Radiant's top tower.
ล่างมีครับเบฟแล้วก็สแลปไปฮะ ฝั่งนี้ก็เอสฟอร์เข้าหรือเปล่าดาวก็เดลซันยัดลงต่อครับเรดไฟพ่นกันไปใส่หน้าโอบลัดซิเกอร์ฮะ โดนไรไซอาเรยัดลงต่ออีกที
Radiant's bottom terminal tower.
บัตรไรระเบิดอัดผ่านกันไปครับผมเวฟก็สแลปทางด้านตัวของฝั่งนิโก้ครับ
Dire's bottom tower is under attack.
ปฏิช็อต กวาดลงไปฮะ ฝั่งตัวของนิโก้ถอยครับผม
Radiant long terminal tower.
จะ ยิวฟื้นกันย้ำต่อส่วนด้านตัวของ เอ่อจอห์นเจอร์ผมเฮอริเคนไพฮะ และนี่คือรีกันย้ำต่ออีกทีผมดาวก็เดินซัดไปผมใส่ด้านเซเลลีเซเลลีเรียบร้อยครับแล้วนี่ก็ไล่ตีเซเนสบอลเอสวอลครับได้บอลสปินไปตีกันย้ำครับแล้วคุณหน้าเบชีเต็มหลังผมใส่เอฟจีเอฟจีตายยกมาย้ำต่อนิโกเบบี้ครับโดนก๊อปปี้ไปมันช็อตหรือเปล่าเอ่ยอาด้านนี้ก็เรียบร้อยส่วนอารามิครับผมพยายามจะถอยผมดาวก็เดินซัดยิงแปะไปใส่
Radiant's top tower is under attack.
หน้าของโทบี โทบีไงครับจะรอดหรือเปล่าโทบีอารามิ ว่าย้ำต่อโทบีละลายไปเจอพิษของเวนัมมันเองฮะรอปิงครับผมหรือเบรดไฟเข้าไปเต็มหลังครับ เรียบร้อยไปครับ double kill ของทางด้านเวนัมมันเซอร์ฮะ
Radiant's top tower.
พอชื่อเนทครับผมอัดเข้าเต็มบัตรไล่สวนมาครับยืนเป้านิ่งครับโทบีครับ โดนฟาดกันต่อไซโคนยื้อไว้ฮะโทบีไหนๆก็ตายแล้วขอยื้อนานหน่อยแล้วกัน เป้านิ่งไปเรียบร้อยฮะ เพียวเฟรมหยอดปิดครับผมทางด้านโดของ เอฟ เอ็น จี ฮะ บิงครับผมรีเช็คเจอเซเลลิหรือเปล่า เบียดเบียดนิดนึงดาก็เทลซันไปฮะ โซเทม แล้วก็เฟเชอร์ตีเน้นๆครับผม เซเลริเรียบร้อยฮะ แต่ว่าดันสูงกันไว้ก่อนฮะ สามสิบสามนาทีสกอร์แปดต่อเจ็ดครับผม คุณคิดว่าสกอร์ bug หรือเปล่าแต่ไม่ไม่น่าใช่ <laughs> และนี่คือเงินนำอยู่ สองเค ครับโดยประมาณนะ ไวกิ้งส่วน เอ็กซ์ พี นี่นำอยู่หมื่นนะ โอกาสชนะของทางด้านทีมอาริอันนี่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ คือนับได้เลยว่าฆ่ากันไปเท่าไหร่อะ
Dire don't look too scared of Radiant's top tower.
ฆ่าไป เท่าไหร่แบบน้อยนิดมากฮะ ทุกอย่างมันอันตรายทุกอย่างก้าว กลายเป็นว่าเลเวลเยอะ
And over here, Radiant's top tower.
ทางฝั่งทีม ไวกิ้งผม
Up out.
ลีน่าและยี่สิบเอ็ดอะไรเงี้ยมีพื้นที่การฟาร์มแต่ก็เดินซัดไปฮะแล้วก็ฟอร์ไซโลกาส่งย้ำต่อกระสุนสุดท้ายไปพอดีฮะ ตัวของอารามิสไตล์ผมรูบิก สกอร์เป็นเก้าต่อแปดฮะสามสิบห้านาทีโผล่มาสโมกหลุดกันละนาว บัตรไรครับผมแล้วก็ บี เค บี เปิดไว้สไลด์ออกมาครับอารามิส ดาวก็เดินซัดย้ำต่อ พ่นออกไปมาติช็อตกวาดเข้ามาของท่านอารามิสเรียบร้อยฮะคิลลี่สปีดและนิโกเบบี้ครับ แล้วก็ยิงกดย้ำต่อลากกระชากผ่านไปโคโนเคลือบไปบอกตีหนักไปใส่นั่นออราเคิลออราเคิลตายที่เออร์เชเกอร์ไม่ได้ใช้เอ็กโคสแลมด้วยครับใส่โคนตันเดอร์ของนิโกไว้นิโกบีคบีเปิดมายิงใส่นั่นโทบีโทบียืนแทงยืนชนยืนไขผมแล้วมาติช็อตกวาดย้ำต่อทางด้านเฟเลนบอยกระโดดเข้าใส่ผมลิฟไม่รู้ไปหลงกดใครฮะดาวตอนนี้ก็โดดเข้ามาใส่หนักยิงด้านของฝั่งเดกไนผมเอสโฟโดนบัตรไลระเบิดตายไปแล้วก็ไล่บทย้ำต่อที่นิโกเบบี้ด้านหลังนี้ลิฟตายหมดส่วนนิโกจะรอดหรือเปล่ายังไม่น่าจะรอดไหมโดนบทตีย้ำๆซ้ำๆถึงทนเหลือเกินก็ไม่ไหวครับ โดนบีบเข้าในพื้นที่มาสแมนชิไม่ active ก็ damage ไม่มีฮะ damage หายและอาริอันทีมไวฮะสกอร์เป็นสิบต่อสิบสามครับ ดาก็เทลเปิดมาผมฟอร์เซโลอัดเข้าย้ำไปแชทเปิดไหมฮะ ตามเดเลชั่นย้ำต่อแยกล่างมาจอร์เจอร์ส่วนแชทจ่าย บี เค บี ไปแล้วด้วยครับและนี่โดดย้ำต่อหวดเลือดของฝั่งเอเชเกอร์เอเชเกอร์ได้ฟอร์สเมนเครื่องไว้ฮะ เวฟดาก็สแลบย้ำอีกแล้วรอบผมกดเลือดของเฟสครับจากตัวของแชโดว์มิเลครับไปแล้วนี่ไอโอตายผมไอโอก็ รอจ่าย buyback หรือเปล่านะ ส่วนออร์เคิลก็จ่ายทาง ด้านตัวของ
Dire's top
ulti ไปแล้วฮะฟอร์สเมน ดาก็เดลซันจะลงต่อครับซื้อเกินแล้วก็ไอโอ ด้านตัวของฝั่งโชบีครับ ไงก็ดีครับ relocate มาเซเลลิโชบีโดนไปหนักครับผมไอโอก็สวินหมุนวนไปเอาเออเชคเกอร์เอ็กโคพื้นครับผมน่าจะโดนเสาเวนอมตอนหรือเปล่าเว้ยนะฮะที่ดูบิกก๊อปปี้มาไหม งานยาวสุดๆครับตอนนี้พาด้านนี้ก็ฟาดกันมาต่อครับนี่ครับเสาเวนอมมันกินกันไปกินกันมาผมงูกิงกองไงต่อดีฟอสเซโลใส่ไปที่นั่นแชทผมโคโดไปแล้วแต่ก็ยังเจาะไม่ได้หรือเปล่าเว้ยส่วนนั้นอารามิดก็ถอยออกจากดาวเรนเจอร์ดาวเรนเจอร์พุ่งผิดเหลี่ยมนิดนึงครับเวฟแล้วก็สแลบผมเอาหน้าไปแนบใส่ลาคูน่าเบแล้วตอนนี้ยิงยัดลงรัวผมลีน่าผมโคตี้แข้งเป็นคนยิงเข้าไปย้ำต่ออีกทีแล้วเตนอแฮสเกตกับเอฟเอ็นจีตายครับ จังหวะผิดพลาดของต่างคนต่าง misplay แล้วนี้โรชานเป็นของทีมไวกิ้งครับ ไปนั่นบาแรกกาไปครับ รับเชื่อปาดผ่านไว้ผมสตันเอสโฟครับเรียบร้อยฮะ mega kill ครับของนั่นบูมฮะ วินวอลมา stun ใส่ด้านโอลีน่าโดดตีมาต่อครับการลงไปที่เฟลเลนวอยลีน่าผมเกนชีสสวนมาต่ออีกทีดาวเรนเจอร์ซอยย้ำจากวงนอกไปแต่ทางด้านนี้ก็โดดครับฟาดเยอะมาต่อครับมีครับ stun แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยฮะ ลีฟอร์เซโลไปกระโดดตี stun กระโดดตี stun เรื่อยๆครับใส่หนักยับอยู่แชทสไตล์บอลแชทเรียบร้อยไปแล้วฮะส่วนด้านลีน่าในซอยบาร์แรกยาวแฮนสเกตครับรอโดดเข้าไปเอ็กโคสแลมโทเทพย้ำต่อเอ็กโคครับคัดกันไปเซนนั่นหัวไอโอและนี่ไอโอก็ยังยิวลีน่าอยู่ลีน่ายิงยัดสวนไปครับกัดฟันตีมาแรกกัดฟันตีมาแรกไซโคนอัดขึ้นดิสเบิลไว้เดกเทลซันยัดลงต่อ ตีใส่ลีน่าผมทางด้านลิฟแล้วตอนนี้ด้านหลังครับผมทางด้านของแชทผมใครหนักครับตีด้านของนิโกเบบี้ตายฮะแล้วนี่ครับผมแชทย้อนกลับมาตีด้านบาแรกย้ำต่อแล้วทางด้านอาริยันเก้า จี จี ครับดาวเวนเจอร์ดาวก็ไหนตายหมดแล้วทุกอย่างอัดคาบอลเลยเลยกันครับผมด้านแชท double kill ครับ จบเกมครับเกมแรกชนะไปครับไวกิ้ง จี จี Victory ยี่สิบสี่ต่อสิบเอ็ดครับสี่สิบสี่นาทีจบไปฮะ คือไม่ฆ่าไม่อะไรกันทั้งสิ้นครับผม เน้นเก็บเวลฮะ แหลมกันไปแหลมกันมาก็ ไม่ได้เสียเยอะนะครับผม นี่คือกว่าจะแบบ เข้าหลักสิบ kill นี่ก็นานมากฮะ แต่ต้องบอกก่อนว่า เหมือนทางด้านไวกิ้งได้เก็บเลเวลได้ดีกว่านะ แล้วก็การเงินด้วยครับ คือบีบพื้นที่ออกมาได้ดีกว่านั่นแหละนะ ทางด้านอารีแอนตอนต้นเกมนี้ก็ยัง ไม่สามารถที่จะ gank สู้ได้ฮะกับนั่นไวกิ้งครับผม เข้าไปนี่โดนเคาน์เตอร์เยอะนะ ไม่ว่าจะเป็น บัสซิเกอร์เฟลิดวอยเงี้ยมีลีน่ายิงจากวงนอกฮะ มีไอโอคอย save ครับ ไอโอ heal ไปสองหมื่นนะ นี่คือ damage ลีน่านี่มาเต็มก็สองหมื่นเก้าฮะ ส่วนดาวเรนเจอร์สองหมื่นหกครับ โอ้เวนอมนะสี่หมื่นครับ แต่ว่าก็ล้มทางด้านไวกิ้งไม่ลงนะ ทำได้แค่ฉีดพิษทำ damage แบบดอทนะแบบ overtime นั่นเอง แตกยับมันไปฮะ ยี่สิบสี่ต่อสิบเอ็ดครับ อย่างที่บอกคือ ดามไวกิ้งตาม meta นี่มาเดือดเนาะ แต่ไม่เห็นทางด้านของดากอนไนท์ที่จะชนะนะภาพ ดากอนไนท์ของน่าจะต้อง full กว่านี้แหละ ผมว่า ต้องมาช่วยแทงช่วยทำ damage หนักกว่านี้หน่อยนะแต่ตอนนี้มีแค่ blink บี เค บี มี Wind Walk ครับทำได้แค่ blink stun เปิดนะ เทียบกับฝั่งตรงข้ามนี่คือเขามี บี เค บี ไซโคนมังกี้คิงบาร์ เอ ซี มาเต็มไปหมดนะ เรียบร้อยไป ก็ต้องรอดูในเกมที่สองครับไวกิ้งกับ A